ณเวลานี้นะคะอีกสามทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ที่จัดเป็นครั้งที่สองนี้พวกเขามีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะและเดี๋ยวแอดจะมาบอกว่าศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์มีเงินรางวัลให้แต่ละทีมเท่าไหร่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องเงินรางวัลนะคะว่าจะได้เท่าไหร่มาพูดถึงความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของแต่ละทีมในสี่ทีมที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้นะคะได้แก่ประเทศไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนามนะคะถือได้ว่าเป็นแมตช์กระชับมิตรเลยนะคะกระชับมิตรละค่ะทุกคนเริ่มต้นด้วยประเทศไทยนะคะเพิ่งถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คือวันที่สามสิบสิงหานะคะหรือว่าเมื่อวานนี้จากวันที่แอดลงคลิปนะคะไทยเพิ่งถึงสนามบินตอนเวลาสี่ทุ่มตรงนะคะและจะเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีเพื่อฝึกซ้อมนะคะในการแข่งอาเซียนกรังด์ปรีซ์ต่อไปตัวผู้เล่นเราต้องมาดูอีกทีเพราะยังไม่ส่งรายชื่อนะคะแต่ประเทศอื่นส่งรายชื่อหมดแล้วค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็ต้องมารอลุ้นอีกนะคะว่าโค้ชจะใช้ตัวผู้เล่นคนไหนจะทดสอบผู้เล่นคนไหนแต่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีได้กล่าวว่าตนเองเหนื่อยล้ามาตั้งแต่ VNL แล้วนะคะใครอยากฟังความน่าสงสารของบุ๋มบิ๋มที่ได้ให้สัมภาษณ์ฟังคลิปที่แล้วเลยนะคะส่วนทีมที่สองนะคะทัพนักตบของฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์นะคะหลังจากแข่งขัน AVC เสร็จนะคะแล้วก็ได้คว้าอันดับหกจากแปดทีมมาได้ฟิลิปปินส์บอกว่าขอพักสองวันนะคะและจะร่วมฝึกซ้อมในการแข่งขันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ต่อไปและจะบินมาที่ไทยนะคะประมาณวันที่หกหรือเจ็ดฟิลิปปินส์ใช้ชุดผู้เล่นชุดเดิมนะคะคือชุดครีมลายที่ได้แชมป์ในการแข่งขันลีกของฟิลิปปินส์นะคะก็คือชุดเดิมที่แข่ง AVC ครับกับพวกเรานะคะแต่ต้องรอดูอีกทีนะคะว่าตัวตบของฟิลิปปินส์ชื่ออเลซาเวลเดสนะคะว่าจะเข้าร่วมในศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้ได้ไหมหลังจากที่เธอเป็นไข้เลือดออกแต่ผลแน่ๆก็คือเธอบอกว่าเธอจะมาที่ศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์แน่นอนต้องดูว่าร่างกายพร้อมหรือเปล่าและอาจจะมีการสลับตัวผู้เล่นของฟิลิปปินส์หรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆเธอมาประเทศไทยแน่นอนส่วนประเทศอินโดนีเซียนะคะส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะและโค้ชอลิมซูเซโนนะคะของทีมหญิงอินโดนีเซียตั้งเป้าว่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้ค่ะและโค้ชก็ยังเผยนะคะโค้ชของอินโดนีเซียก็ยังเผยว่าจะบินมาที่ไทยวันที่เจ็ดกันยายนนี้ส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอินโดนีเซียมาต่อที่ประเทศเวียดนามค่ะทุกคนประเทศสุดท้ายที่จะกล่าวถึงก่อนที่จะไปทราบเงินรางวัลนะคะทางเวียดนามนะคะได้เดินทางกลับมาที่ไทยนะคะถึงไทยก็คือวันเดียวกันกับที่ทัพนักตกลูกยางสาวไทยถึงนะคะก็คือที่สามสิบแต่ว่าเวียดนามถึงก่อนแล้วก็ไทยถึงประมาณสี่ทุ่มนะคะอย่างที่แอดบอกมาตลอดนะคะว่าเวียดนามปักหลักอยู่ที่ไทยตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคมแล้วนะคะทุกคนเขาอยู่ที่ไทยวันที่สิบสิงหา แล้วก็เดินทางไปแข่ง เอ วี ซี ที่ฟิลิปปินส์ หลังจากแข่ง เอ วี ซี ที่ฟิลิปปินส์เสร็จเนี่ยแหละค่ะ ก็กลับมาปักหลักที่ไทย ก็ได้มีภาพเผยแพร่นะคะ รับตกลูกยางของเวียดนามก็ได้กินลูกชิ้นอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ก็คืออยู่ที่เดียวกับทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเลย สาวๆเวียดนามก็ได้เดินตลาดที่กกทเลยค่ะทุกคน ทางสื่อเวียดนามก็ยังย้ำนะคะว่ามีการแข่งขันสองที่ ที่แรกก็คือประเทศไทยในสัปดาห์แรก และสัปดาห์ที่สองจะจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูความคืบหน้าอีกทีว่าสัปดาห์ที่สองอ่ะจะเป็นในการรอบชิงนะคะว่าจะไปแข่งที่อินโดนีเซียไหม การแข่งขันในสัปดาห์แรกนะคะ มันจะเป็น เก้าถึงสิบเอ็ด ก็คือเป็นรอบคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแข่งครบทุกทีมไขว้กันทุกทีม และสัปดาห์ที่สองมันก็เหมือนจะเป็นการเข้ารอบชิง ทางเวียดนามก็ได้ส่งชื่อผู้เล่นนะคะ เรียบร้อยแล้วก็คือผู้เล่นชุด เอ วี ซี เลยแอดขอพูดเกริ่นนิดนึงค่ะว่าโค้ชเหงียนตวนเกียรติของเวียดนามนะคะ ได้กล่าวว่าในการแข่งขันศึก เอ วี ซี ครับปีหน้า พวกเขาจะเป็นที่หนึ่งแน่นอนค่ะ และจะได้ไปแข่งในศึก Challenger ครับเพราะว่า เอ วี ซี ครับปีหน้ามีการจัดรูปแบบใหม่หมดนะคะ ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าจีนไม่มีการเข้าร่วมการแข่งขัน เอ วี ซี นะคะ ดังนั้นเวียดนามที่อยู่อันดับที่แบบต้นๆในการแข่งขันของเอเชียเนี้ยจะได้อยู่อันดับหนึ่งคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถูกไหมแล้วเขาก็เลยมั่นใจว่าเขาจะได้ไปแข่ง Challenger ครับในอีกสามรายการที่มีการเก็บคะแนนของ FIVB ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นการเหมือนพัฒนาเอเชียไปเรื่อยๆในการเก็บคะแนนของ FIVB ด้วย เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดประเด็นนี้ให้ชัดๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาดูเงินรางวัลที่จะได้ในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์นะคะ อาเซียนกรังด์ปรีซ์จัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหม ไม่ได้จัดครั้งแรกแบบโบโบเบ้เบ้นะ นี่จัดครั้งที่สองแล้ว เงินรางวัลนะคะสำหรับสี่ทีมที่จะได้ รวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้นสองล้านห้าแสนบาทนะคะทุกคนประมาณสองล้านห้าแสนบาท ทีมชนะเลิศที่จะได้อันดับหนึ่งนะคะ จะได้เงินรางวัลทั้งสิ้นนะคะสิริรวมประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันดับสองจะได้เงินรางวัลประมาณ เจ็ดแสน บาทค่ะ อันดับสามจะได้เงินรางวัล ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทประมาณนะคะ อันดับสี่จะได้เงินรางวัล สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ รวมทั้งสิ้นกว่า สองล้านห้าแสน บาท ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เราจะมีการส่งเสริมในการเล่นวอลเลย์บอลให้กับทีมอาเซียนของเราทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ไประดับโลกมากขึ้น อนาคตอาจจะไม่ได้มีแค่ทีมชาติไทยนะคะ อาจจะมีประเทศอื่นๆที่ได้เข้าไปในระดับโลกมากขึ้น ดังนั้นก็ปรบมือค่ะทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ที่จริงแอดก็อยากเห็นอีกหลายประเทศเนาะที่มาแข่งขันวอลเลย์บอลด้วยทั้งแบบพม่าลาวกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยคือที่จริงก็อยากเห็นประเทศเหล่านั้น แล้วก็มารวมตัวกันเยอะๆ เพื่อจะได้ส่งเสริมกันและกันนะนะคะ ไปในทางที่ดีไปสู่ระดับโลก เพื่อให้รู้ว่าเอเชียของเราเนี่ยไม่แพ้ใครเลย นี่เป็นความคืบหน้าของสี่ประเทศนะคะ ที่กำลังจะเข้าร่วมศึกอาเซียนกรังด์ปรี ในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ แข่งที่จังหวัดนครราชสีมา และที่นำมาให้ทุกคนทราบก็คือด้านเรื่องเงินรางวัลนะคะ ว่าจะได้คนละเท่าไหร่ ก็นี่แหละค่ะสิริรวมแล้ว สองล้านห้าแสนบาท ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ